เคยไหมครับ ยิ่งคาดหวังจากใครมากเท่าไหร่ ใจเรายิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเอาใจไปผูกกับเขา ยิ่งกลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะถูกทิ้ง กลัวว่าจะไม่ได้อย่างที่ใจอยากได้ และสุดท้าย คนที่ทุกข์ที่สุดไม่ใช่เขา แต่คือใจของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์เกิดเพราะตัณหา เพราะความอยาก เพราะการยึดถือ เมื่อใจเราเอาไปผูกกับคนอื่น เอาความสุขไปฝากไว้กับเขา ใจเราก็กลายเป็นทาสของความไม่แน่นอน เขาเปลี่ยน ใจเราก็ทุกข์ เขาห่าง ใจเราก็เจ็บ เขาไม่เป็นอย่างที่คิด ใจเราก็ร้อนรุ่ม การไม่เอาใจไปผูกกับใคร ไม่ใช่การไม่รัก ไม่ใช่การใจแข็ง แต่คือการรักด้วยสติ รักด้วยปัญญา รู้เท่าทันว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง คนก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกก็ไม่เที่ยง วันนี้เขาดี พรุ่งนี้เขาอาจเปลี่ยน ถ้าใจเราไปยึดว่าเขาต้องเหมือนเดิมตลอด ทุกข์ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ในชีวิตจริง หลายคนทุกข์เพราะคำพูดของคนอื่น ทุกข์เพราะการกระทำของคนอื่น แต่ถ้ามองให้ลึก ต้นเหตุไม่ใช่คำพูดนั้น ไม่ใช่การกระทำนั้น แต่คือใจเราที่เอาความสุขไปผูกไว้กับเขา พอเขาไม่ทำตามใจ ใจเราจึงดิ้นรน ฟุ้งซ่าน เจ็บปวด พระพุทธเจ้าสอนให้กลับมาดูที่ใจ ดูการเกิดดับของความรู้สึก เมื่อเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ใจจะค่อยๆคลาย เมื่อไม่แบกเขาไว้ในใจ ไม่คาดหวังให้เขาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงความสุขของเรา ใจจะเบา จะวาง และจะเป็นอิสระ เมื่อไม่เอาใจไปผูกกับเขา ใจเราก็ไม่ทุกข์ ไม่ใช่เพราะโลกดีขึ้น แต่เพราะใจเรามีปัญญามากขึ้น รู้จักวาง รู้จักปล่อย และกลับมาเป็นเจ้าของใจตัวเองอีกครั้ง
เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงว่า การเอาใจไปผูกกับใครสักคน คือการเอาความสุขไปฝากไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจจะเริ่มฉลาดขึ้น ไม่หลงเชื่ออารมณ์ง่ายๆ ไม่เผลอเอาคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น มาเป็นตัวตัดสินคุณค่าของตัวเอง ในชีวิตจริง หลายคนทุ่มเททุกอย่างให้คนที่รัก ยอมเสียเวลา เสียความรู้สึก เสียศักดิ์ศรี เพียงเพื่อแลกกับการยอมรับ แต่เมื่ออีกฝ่ายเปลี่ยนไป ใจที่เคยผูกไว้แน่น ก็เหมือนถูกกระชาก เกิดความโกรธ ความเสียใจ ความน้อยใจ วนซ้ำไม่รู้จบ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดเพราะเขาใจร้ายอย่างเดียว แต่เกิดเพราะใจเราไปยึดว่าเขาต้องเป็นแหล่งความสุขของเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอุปทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ยึดในคน ยึดในความสัมพันธ์ ยึดในบทบาทที่เราอยากให้เขาเป็น เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยน ใจที่ยึดก็ต้องทุกข์ นี่คือเหตุและผลตามธรรม ไม่ใช่โทษของใคร แต่เป็นธรรมชาติของการยึด การไม่เอาใจไปผูกกับเขา คือการรู้จักตั้งใจไว้กับตัวเอง รู้ว่าหน้าที่ของใจคือรู้ ไม่ใช่แบก ไม่ใช่คอยวิ่งตามอารมณ์ เมื่อเขาพูดดี ใจก็รู้ว่าดี เมื่อเขาพูดไม่ดี ใจก็รู้ว่าไม่ดี แต่ไม่เอามาเป็นตัวตน ไม่เอามาเผาใจตัวเอง เหมือนคนที่ยืนดูรถวิ่งผ่านถนน รถดีรถเสียก็แค่วิ่งผ่าน ถ้าเราไม่กระโดดลงไปยืนขวาง รถก็ทำอะไรเราไม่ได้ อารมณ์ของคนอื่นก็เช่นกัน ถ้าใจไม่วิ่งเข้าไปผูก ไม่เข้าไปยึด มันก็เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เมื่อฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะเริ่มมั่นคง ไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลงของคน ไม่สั่นคลอนกับคำพูด ไม่ขึ้นลงตามอารมณ์ของใคร นี่ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คืออุเบกขาที่มีสติและปัญญา เป็นใจที่อยู่กับโลกได้ โดยไม่ถูกโลกกลืนกิน และเมื่อใจเริ่มไม่ผูก ไม่แบก ไม่ยึด ความทุกข์จะค่อยๆเบาบางลง ไม่ใช่เพราะคนอื่นเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเริ่มเห็นทางออกจากทุกข์อย่างแท้จริง
เมื่อใจเริ่มไม่ผูกกับใคร สิ่งแรกที่เห็นชัดคือ ใจเริ่มกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่เฝ้ารอคำตอบจากใคร ไม่เฝ้าคาดหวังว่าคนอื่นต้องทำให้เราพอใจ เพราะใจรู้แล้วว่า ความสุขที่ฝากไว้กับผู้อื่น ย่อมสั่นคลอนตามการกระทำของเขาเสมอ ในชีวิตจริงมีคนมากมายทุกข์เพราะการรอ รอข้อความ รอคำอธิบาย รอการเปลี่ยนแปลงจากใครสักคน แต่ยิ่งรอ ใจยิ่งอ่อนแรง ยิ่งเฝ้าจับตา ใจก็ยิ่งไหว นี่คือผลของใจที่ถูกผูกไว้โดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสถึงธรรมชาติของโลกว่า โลกหมุนไปด้วยความไม่แน่นอน อนิจจัง ทุกสิ่งเปลี่ยนได้เสมอ คนที่วันนี้ใกล้ วันหนึ่งอาจห่าง ความรู้สึกที่วันนี้อบอุ่น วันหนึ่งอาจเย็นชา ถ้าใจเราไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ ใจจะต่อสู้กับความเป็นจริงตลอดเวลา และการต่อสู้นั้นเองคือทุกข์ การไม่เอาใจไปผูกกับเขาจึงไม่ใช่การตัดขาดความสัมพันธ์ แต่คือการตัดเหตุแห่งทุกข์ คือไม่เอาใจไปตั้งอยู่บนความไม่เที่ยง ไม่เอาความสุขไปแขวนไว้กับการกระทำของใคร เมื่อเขาเป็นอย่างไร ก็รู้ตามที่เป็น ไม่เพิ่มเรื่อง ไม่ต่ออารมณ์ ไม่ตีความจนใจร้อน เหมือนการทำงานร่วมกับคนอื่น ถ้าเราเอาใจไปผูกกับคำชม ใจจะดีเฉพาะวันที่เขาชม แต่ถ้าเขาติ ใจจะตกทันที แต่ถ้าใจวางเป็นกลาง รู้ว่าคำชมก็แค่เสียง คำติก็แค่เสียง เอามาพิจารณาเท่าที่เป็นประโยชน์ ใจจะไม่แกว่ง และทำหน้าที่ของตนได้เต็มที่ พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนเอง อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่พึ่งด้วยการปิดกั้นโลก แต่พึ่งด้วยสติและปัญญา เมื่อใจตั้งมั่นอยู่กับการรู้ ไม่ไหลไปตามอารมณ์รัก อารมณ์ชัง อารมณ์คาดหวัง ใจจะเริ่มมีที่ยืนที่มั่นคง เมื่อใจมีที่ยืนของตัวเอง การกระทำของผู้อื่นจะไม่สามารถลากใจเราไปไกล เขาดี ใจก็ไม่หลง เขาเปลี่ยน ใจก็ไม่พัง เพราะใจไม่ได้เอาตัวตนไปผูกไว้กับเขา นี่คือการอยู่กับโลกด้วยใจที่ตื่น ไม่ใช่ใจที่ถูกผูกมัด และเมื่อฝึกเช่นนี้ต่อเนื่อง ใจจะเริ่มเห็นชัดยิ่งขึ้นว่า ความทุกข์ที่เคยเกิด ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำร้ายเราเสมอไป แต่เพราะใจเราเคยเผลอเอาความสุขของตนไปฝากไว้ในมือของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว
เมื่อใจเริ่มเห็นชัดว่า การผูกใจคือการเอาอำนาจเหนือความสุขของตนไปมอบให้คนอื่น ใจจะเริ่มหยุดการโทษ หยุดการคาดคั้น หยุดการเรียกร้องโดยไม่จำเป็น เพราะเห็นแล้วว่าไม่มีใครมีหน้าที่ต้องแบกความสุขของเราไว้ตลอดเวลา ในชีวิตจริง หลายคนเจ็บปวดเพราะความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง ครอบครัว เพื่อน หรือที่ทำงาน เราเจ็บไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนไปเพียงอย่างเดียว แต่เพราะใจเราเคยยึดภาพเดิม ยึดความคาดหวังเดิม และไม่ยอมรับความจริงที่กำลังเปลี่ยนอยู่ตรงหน้า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักดูเหตุ ดูผล เมื่อเหตุคือการยึด ผลย่อมเป็นทุกข์ ไม่ว่าการยึดนั้นจะละเอียดเพียงใด ยึดว่าเขาต้องเข้าใจเรา ยึดว่าเขาต้องเห็นคุณค่าเรา ยึดว่าเขาต้องอยู่เหมือนเดิม ทั้งหมดล้วนเป็นภาระของใจที่แบกโดยไม่จำเป็น การไม่เอาใจไปผูกกับเขา จึงคือการคืนภาระให้ถูกที่ คืนชีวิตให้เขาเป็นของเขา คืนใจให้เราเป็นของเรา เขาจะเลือกอย่างไร พูดอย่างไร เปลี่ยนอย่างไร เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยของเขา ส่วนใจเรามีหน้าที่รู้ ไม่ใช่แบก ไม่ใช่ฝืน ไม่ใช่บังคับ เหมือนพ่อแม่ที่รักลูกด้วยปัญญา ไม่ใช่รักด้วยการครอบครอง ยอมรับว่าลูกต้องเติบโต ต้องมีเส้นทางของตน ถ้าพ่อแม่เอาใจไปผูกกับการตัดสินใจของลูกทุกเรื่อง ใจพ่อแม่จะทุกข์ไม่รู้จบ แต่เมื่อรักด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ใจก็จะสงบขึ้น แม้ลูกจะไม่เป็นดั่งใจ
พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครเป็นของใครอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายนี้ยังไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา แล้วจะเอาอะไรไปผูกกับคนอื่น โดยไม่สร้างความทุกข์ให้ตนเอง เมื่อใจเริ่มวางเป็น ความรักจะเปลี่ยนรูป จากรักที่ต้องการเป็นรักที่เข้าใจ จากรักที่กลัวสูญเสีย เป็นรักที่รู้จักปล่อย ใจไม่แห้งแล้ง แต่กลับอ่อนโยนขึ้น เพราะไม่ถูกบีบคั้นด้วยความคาดหวัง และเมื่อใจไม่เอาตัวเองไปแขวนไว้กับใคร การอยู่ร่วมกับผู้คนจะเบาสบายขึ้น พูดคุยกันได้โดยไม่ต้องระแวง ช่วยเหลือกันได้โดยไม่ต้องแลก รักกันได้โดยไม่ต้องผูกมัด เพราะใจรู้แล้วว่า ความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใครให้ แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักวางเอง
เมื่อใจเริ่มไม่ผูกกับใคร สิ่งที่เปลี่ยนชัดคือ เราจะเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้น เห็นว่าแต่ก่อนใจเราเหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะต้องคอยระวังอารมณ์ของคนอื่น คอยปรับตัวให้เขาพอใจ คอยกลัวว่าจะเสียเขาไป ทั้งที่ในความเป็นจริง เราไม่เคยเป็นเจ้าของใครเลย ในชีวิตจริง มีคนจำนวนมากยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจทุกข์ เพียงเพราะกลัวการสูญเสีย กลัวความว่างเปล่า กลัวว่าไม่มีเขาแล้วจะอยู่ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นความจริงว่า ความกลัวเหล่านี้เกิดจากอุปาทาน คือการเอาใจไปยึดในสิ่งที่ไม่มั่นคง การไม่เอาใจไปผูกกับเขาจึงไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการกล้าดูความจริงตรงหน้า ดูว่าทุกความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา มีใกล้ก็ต้องมีห่าง มีพบก็ต้องมีจาก ถ้าใจไม่ยอมรับกฎนี้ ใจก็ต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนคนที่เอาเรือไปผูกไว้กับท่าที่น้ำเชี่ยว พอน้ำขึ้นน้ำลง เรือก็ถูกดึงกระชาก แต่ถ้าเอาเรือไปจอดในที่เหมาะสม ไม่ผูกแน่นจนเกินไป เรือก็จะลอยตามน้ำอย่างปลอดภัย ใจของเราก็เช่นกัน ถ้าผูกแน่นเกินไปกับคน ใจก็จะถูกกระชากตามอารมณ์ของเขา พระพุทธเจ้าสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ไม่เคร่งตึง ไม่หย่อนยาน การไม่ผูกใจคือการเดินทางสายกลาง ไม่รักจนหลง ไม่ห่างจนเย็นชา แต่รักด้วยความรู้เท่าทัน รู้ว่าหน้าที่ของใจคือรู้สึก ไม่ใช่ครอบครอง ในที่ทำงานก็เช่นกัน ถ้าเราเอาใจไปผูกกับการยอมรับของหัวหน้า กับความพอใจของเพื่อนร่วมงาน ใจเราจะขึ้นลงตลอดเวลา วันไหนเขาชม ใจก็พอง วันไหนเขาเฉย ใจก็แฟบ แต่เมื่อใจรู้จักวาง ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด รับฟังคำติด้วยปัญญา ไม่เอาอารมณ์เขามาตีค่าตัวเอง ใจจะมั่นคงและเป็นอิสระมากขึ้น
เมื่อใจเริ่มยืนได้ด้วยตัวเอง ความสัมพันธ์รอบตัวจะไม่ใช่เครื่องกดดันอีกต่อไป แต่กลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ เรียนรู้ความไม่เที่ยง เรียนรู้เหตุและผล เรียนรู้การวางใจให้ถูกที่ถูกทาง และใจจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการมีใครอยู่กับเราเสมอ แต่เกิดจากใจที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปผูกกับใครอีกต่อไป
เมื่อใจเริ่มไม่เอาตัวเองไปผูกกับใคร ใจจะเริ่มเห็นความจริงข้อหนึ่งชัดเจนขึ้น คือไม่มีใครสามารถทำให้เราสุขหรือทุกข์ได้โดยตรง ถ้าใจเราไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามาครอบงำ คำพูดของเขาเป็นเพียงเสียง การกระทำของเขาเป็นเพียงเหตุการณ์ แต่ความทุกข์หรือความสงบเกิดขึ้นที่ใจเราเอง ในชีวิตจริง หลายคนบอกว่า เขาทำให้ฉันเสียใจ เขาทำให้ฉันเป็นทุกข์ แต่ถ้ามองให้ตรงตามธรรม เขาเพียงแค่ทำในสิ่งของเขา ส่วนใจเราเป็นผู้รับเอามาแบก เอามาคิดต่อ เอามาตีความ จนกลายเป็นไฟเผาใจตนเอง ถ้าใจไม่หยิบมา ทุกข์ก็ไม่เกิด พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องผัสสะ เมื่อมีการกระทบย่อมเกิดเวทนา แต่ถ้ามีสติรู้ทัน เวทนานั้นจะไม่ลุกลามเป็นตัณหา ไม่กลายเป็นความอยาก ไม่กลายเป็นการยึด การไม่เอาใจไปผูกกับใคร ก็คือการตัดวงจรนี้ตรงจุดสำคัญ คือไม่ปล่อยให้เวทนานำใจไปยึดถือ เหมือนเวลาเราถูกตำหนิ ถ้าใจผูกกับภาพว่าต้องถูกยอมรับเสมอ คำตำหนินั้นจะกลายเป็นมีดแทงใจ แต่ถ้าใจวางเป็น รู้ว่าคำตำหนิเป็นเพียงข้อมูล เอาเฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์ ส่วนที่เป็นอารมณ์ก็ปล่อยผ่าน ใจจะไม่บาดเจ็บและยังเติบโตได้จากเหตุการณ์นั้น การไม่ผูกใจจึงไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการเปิดใจด้วยปัญญา เปิดรับโลกตามความเป็นจริง ไม่แต่งเติม ไม่คาดหวังเกินเหตุ ไม่เอาความสุขไปแขวนไว้กับความแน่นอนที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อใจไม่หลงไปสร้างภาระ ชีวิตจะเบาขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนใคร พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า แม้สิ่งที่เรารักที่สุดก็ยังต้องแปรเปลี่ยน ถ้าใจยังฝืนจะผูก ฝืนจะยึด ฝืนจะดึงไว้ ใจก็ต้องทุกข์เป็นธรรมดา แต่เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนอย่างเข้าใจ ความทุกข์จะไม่หายไปทันที แต่จะไม่ท่วมใจเหมือนเดิม ในความสัมพันธ์ทุกแบบ ไม่ว่าจะรักใคร ใกล้ใคร ทำงานกับใคร ถ้าใจไม่ผูก ใจจะไม่หลง ไม่หลงรักจนลืมตัว ไม่หลงคาดหวังจนลืมทำ และไม่หลงยึดจนลืมดูแลใจของตนเอง
นี่คือจุดที่ใจเริ่มโต เริ่มแข็งแรง และเริ่มยืนอยู่บนหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ โดยไม่ต้องหนีโลก แต่ก็ไม่ถูกโลกฉุดลากอีกต่อไป เมื่อใจเริ่มไม่ผูก อีกสิ่งหนึ่งที่ค่อยๆปรากฏคือ ความรับผิดชอบต่อใจตนเอง เราจะหยุดโทษคนอื่นว่าเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ และเริ่มเห็นว่าใจเราต่างหากคือพื้นที่ที่ต้องดูแล ถ้าใจปล่อยปละ เผลอไผล ทุกข์ก็เกิด ถ้าใจมีสติ รู้เท่าทัน ทุกข์ก็อ่อนแรง ในชีวิตจริง หลายคนใช้พลังชีวิตไปกับการพยายามเปลี่ยนคนอื่น ให้คิดเหมือนเรา ให้รู้สึกเหมือนเรา ให้เข้าใจเรา แต่พระพุทธเจ้าสอนให้หันกลับมาเปลี่ยนที่ใจ เพราะใจเราเป็นสิ่งเดียวที่ฝึกได้ ควบคุมได้ และเป็นทางออกจากทุกข์อย่างแท้จริง การไม่เอาใจไปผูกกับเขา จึงคือการหยุดการเรียกร้องโดยไม่รู้ตัว หยุดหวังว่าเขาต้องทำให้เราสบายใจ ต้องพูดให้ถูกใจ ต้องอยู่ในแบบที่เราคิด เมื่อใจหยุดเรียกร้อง ความกดดันในความสัมพันธ์จะลดลง และใจเราจะเริ่มมีพื้นที่หายใจ เหมือนในครอบครัว ถ้าเราเอาใจไปผูกกับการที่คนในบ้านต้องเข้าใจเราทุกเรื่อง ต้องเป็นอย่างที่เราหวัง บ้านจะกลายเป็นที่ตึงเครียด แต่ถ้าใจวาง ยอมรับความแตกต่าง รู้ว่าแต่ละคนมีเหตุปัจจัยของตน ใจจะอ่อนลง คำพูดจะเบาลง และความขัดแย้งจะไม่ลุกลาม พระพุทธเจ้าทรงเน้นการมีสติรู้กายรู้ใจ เมื่อใจเผลอไปผูก สติต้องรู้ทัน รู้ว่าใจกำลังคาดหวัง กำลังยึด กำลังอยาก เพียงแค่รู้ ไม่ต้องด่าใจ ไม่ต้องกดใจ การรู้ตรงนี้เองคือจุดเริ่มของการคลาย ของการวาง เมื่อฝึกดูใจเช่นนี้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะตอนคุยกับใคร ทำงานกับใคร หรืออยู่ลำพัง เราจะเห็นการทำงานของใจชัดขึ้น เห็นว่าทุกข์เกิดเร็วเพียงใด และดับได้เร็วเพียงใด ถ้าไม่เติมเชื้อด้วยความคิดซ้ำๆ การไม่ผูกใจจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นการฝึกเล็กๆในทุกขณะ ฝึกไม่ตามอารมณ์ ฝึกไม่เผลอฝากความหวังไว้กับใคร ฝึกกลับมาอยู่กับลมหายใจ กับกาย กับความจริงตรงหน้า ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการจัดการคนทั้งโลก แต่เกิดจากการจัดการใจดวงเดียวให้รู้เท่าทัน และเมื่อใจเริ่มยอมรับหน้าที่ของตนอย่างแท้จริง คือรู้และวาง ไม่ใช่ผูกและแบก ชีวิตจะยังคงมีผู้คน มีความสัมพันธ์ มีเหตุการณ์เหมือนเดิม แต่ใจจะไม่จม ไม่หนัก ไม่หลงทาง เพราะใจเริ่มเดินอยู่บนหนทางแห่งสติและปัญญา ทีละก้าว อย่างมั่นคง
ท้ายที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ชัดเจนว่า
ความทุกข์มิได้เกิดจากใครทำร้ายเราโดยตรง แต่เกิดจากใจที่ยังเผลอเอาตัวเองไปผูก ไปยึด ไปฝากความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ ชีวิตจะไม่ต้องวิ่งหนีใคร ไม่ต้องเปลี่ยนใคร แต่เริ่มเปลี่ยนที่ใจของเราเอง เมื่อไม่เอาใจไปผูกกับเขา ใจเราจะค่อยๆเป็นอิสระ อิสระจากความคาดหวัง อิสระจากความกลัวสูญเสีย อิสระจากการรอให้ใครมาทำให้เรามีค่า เราเริ่มเห็นว่า ความสงบมิได้อยู่ในมือของคนอื่น แต่อยู่ที่สติและปัญญาที่เราฝึกได้ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เหตุแห่งทุกข์ และดับทุกข์ที่เหตุ มิใช่ดับที่ปลายเหตุ เมื่อเหตุคือการยึด การผูก การคาดหวัง การแก้ที่แท้จริงจึงคือการรู้เท่าทันและวางลง มิใช่การบังคับใจให้ไม่รู้สึก แต่คือการรู้สึกอย่างมีสติ แล้วไม่ปล่อยให้ใจถูกลากไป เมื่อใจเรียนรู้ที่จะวาง ความรักจะไม่หายไป แต่จะบริสุทธิ์ขึ้น ความสัมพันธ์จะไม่พัง แต่จะเบาขึ้น เราอยู่กับคนได้โดยไม่ต้องแบก พูดคุยได้โดยไม่ต้องผูกมัด จากกันได้โดยไม่แตกสลาย เพราะใจไม่ได้เอาตัวเองไปแขวนไว้กับใครอีกต่อไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีวางใจ เปลี่ยนจากใจที่ยึด เป็นใจที่รู้ จากใจที่แบก เป็นใจที่วาง และจากใจที่ทุกข์ซ้ำๆ เป็นใจที่เริ่มเข้าใจความจริงของชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านอย่างจริงใจ ที่เสียสละเวลาอันมีค่า เปิดใจรับฟังคลิปนี้จนจบ ขอให้ธรรมะที่ได้ฟังในวันนี้ ไม่ใช่เพียงผ่านหู แต่ค่อยๆซึมลงสู่ใจ และกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยให้เรากล้าหันกลับมาเปลี่ยนที่ใจของตัวเอง ขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึก ค่อยๆวาง ค่อยๆเข้าใจ และเดินบนหนทางแห่งสติและปัญญาอย่างอ่อนโยนต่อตนเอง เพราะเมื่อใจไม่ผูก ใจย่อมไม่ทุกข์ และเมื่อใจไม่ทุกข์ ชีวิตย่อมเบาและเป็นอิสระอย่างแท้จริง